สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โจ้ก็จะมาพูดถึง ผงเร่งนะคะ หลายๆท่านบอกพี่คะผงเร่งใช้ยังไงคะ ผงเร่งช่วยอะไรได้บ้างนะคะ บางท่านเนี่ยผลัดเซลล์ผิวแต่ไม่เคยใช้ผงเร่งเลยนะคะ ผงเร่งจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ และก็จะช่วยในการเร่งรัดการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผงเร่งจะเป็นสูตรคลาสสิกเฉพาะของจันทร์สว่างเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามีส่วนประกอบของรากไม้แท้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนะคะ เราก็ต้องตักแล้วก็ผสมน้ำก่อนนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อที่จะให้ตัวยาเนี่ย ทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ มันลักษณะก็จะพองตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากที่เราพอกผสมทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงเสร็จเราก็นำมาพอกหน้านะคะ ผงเร่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของลดเลือนสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ในเคสที่ ไม่กลัวการก่อนสวยนะคะ ก็จะสามารถใช้ผงเร่งได้ แต่ ผงเร่งคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าชะล้างง่ายนะคะ และก็ ไม่มีส่วนประกอบของสารกันบูดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพอกใช้นะคะ เราก็ควรที่จะใช้ให้หมดนะคะ ไม่ควรที่จะทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ ผงเร่งยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ และก็ช่วยให้ผิวหน้าที่หมองคล้ำนะคะ ค่อยๆกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ต้องการ การเร่งรัดผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผงเร่งเนี่ยตอบโจทย์มากนะคะ หนึ่งกระปุก ห้าสิบ กรัม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมนะคะ พอกผงเร่งนะจ๊ะ เพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวจ้า บ๊ายบาย